Come on, y'all. One, two, three, four, five, six, do it. Get up on it.
คืนนี้พบกับผู้หญิงที่ฮอตที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ต โดยมีคนคลิกเข้าไปดูลีลาการเต้นบนเวทีของเธอในเว็บไซต์ YouTube กว่า สิบ ล้านครั้ง เธอเป็นผู้หญิงที่สร้างความฮือฮาในคลิปวิดีโอ ด้วยการร้องเพลงที่มีเนื้อหาสองแง่สองง่ามครั้งแรกที่จ๊ะจะมาเปิดเผยแบบลึกที่สุด ตรงที่สุด
คุณ คุณคะ คุณ ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยนะคะว่าคุณน่ะชื่ออะไร ฉัน
แจ๊ะคันหัวเธอบาน
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คันตรงเนี้ยเธอดันไปเกาตรงนั้นนะไม่รู้ใจกันเธอเนี่ยเกาผิดที่ก็บอกว่าคันคันคันตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็ยังเกาผิดที่ จักรจีจังเลย อีเจ๊วันนี้แต่งตัวเทรนอะไรคะเนี่ย
แต่งตัวอย่างเนี้ยเขาเรียกสไตล์ Twilight เว้ย
อ๋อ Twilight แวมไพร์เหรอ
Twilight ไทยลูกทุ่ง
สวยไม่มาแต่เธออยากหนูเยอะชอบหนูเธอไม่งั้นจะเสียเยอะสวยไม่มาแต่เธออยากเอาเราใจ พี่ไม่อายจะใจของใจทุกคน มามาเรามารักกันไหมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้พี่ทุกเวลาปล่อยอารมณ์ให้สบายใจกระทวงลีลามีสุภาพมันมันแต่พี่ได้ลองไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงไม่ชอบพี่เอง
ท่าแรกของฉัน จิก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 เหมือนโกรธอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่อยากให้น้องๆนะคะ หามุมของตัวเองด้วยการให้น้องถ่ายรูปตัวเองค่ะ
เริ่มเลยครับจับเวลา
ท่าของฉันหนึ่ง สอง สาม strong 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 ตาเธอแล้วล่ะ นั่งอย่างนี้เลยนั่งเปิดตัวแล้วก็โพสใช้มือไปเลยอาจจะจับมันด้วยกัน
จะจะบอกว่าถ้าถ้าใจกล้าไม่ไม่ไม่โพสท่าแบบนี้อ่ะ
เหรอ
เออ
มันก็ดูเซ็กซี่เลย
ถ้าเป็นฉันฉันจะฉันจะมากกว่านี้อ่ะ อ่ะทำให้ดูก็ได้
หน่อยตามองกล้องหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง Look at me อย่างนี้อยู่เฉยๆ บิดเข่าลง บิดเข่าลง
inner นะ อย่าลืมนางพญานะ
เป็นได้ยังไงเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลย ฉันตื่นเต้นจนตัวสั่นเลย
จะบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นมาโปรโมทซิงเกิลใหม่เลยก็ได้ เพราะว่าถ้าหนูไม่ไม่ซ้ำกับกับครั้งที่แล้วค่ะ
มีซิงเกิลใหม่ด้วยพร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนเราเคยแล้วดีของตาเราจะมีความสุขคบแล้วไม่เป็นทุกข์ต่อจนโนเลิกทำไมที่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทแบบธรรมดาแอบกินแล้วเล่นอยู่ได้หาแต่หาเลยไม่เคยพอเสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้างเมื่อคุณเราแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงไม่มีเงินทองเราก็มีมีเห็นความหล่อ ไม่ใช่หมาไม่ใช่ข้าไม่น้อยเปลืองน้ำลาย
ถามจริงๆเถอะ มีแฟนกันหรือยัง
จริงๆฉันก็พอจะมีคนมาจีบบ้างนะ แต่ว่าพอคุยไปสักพักนึงเนี่ย แล้วเขามาเจอเธอเขาก็ทิ้งฉันไปหาเธอเลยอะ
ฉันบอกเธอเลยนะ ฉันบอกเธอเลยอ่ะ ฉันก็ไม่อยากคัดค้านอะไร แต่หลักฐานมันชัดเกินไปอ่ะ ฉันมีคนอยากร่วมเป็นเพื่อนเยอะแยะ แต่ฉันเลือกหน้าตา แต่จะคบใครต้องเลือกนะ จะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม
ไม่ต้องทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวไม่ต้องทุ่มหัวและไม่มีผัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ ไม่ต้องทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวไม่ต้องทุ่มหัวและไม่มีผัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องทุ่มหัวหรือใหญ่ทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ เฮ้ย ปล่อยให้ฉันร้องได้ไหมเพลงฉันฉันจะของอัลบั้มนะเว้ย เชิญ ไม่มีผัวก็ได้
เธออยากฟังสโลแกนใช่ไหม
สโลแกนอะไร
ถึงหน้ากูจะเละแต่ตังค์ในกระเป๋ากูเป๊ะเวอร์นะ
ขอบคุณมนัชญาอายุโช ลืมลืมอะไรไปบ้างไหมจ๊ะ ไม่น่าจะเนาะน่าจะทำสังขารตกไว้บ้าง ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยฮะ เต้นกันเหงื่อตกเลยอ่ะ